ครับมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ เหรียญ Elon นะครับผมเหรียญ Elon กับ Star นะครับเหรียญ Elon กับ Star มันจะเป็นยังไงนะครับคืนนี้จะไปทัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่า แต่ตัวที่ผมตายตายว่าจะไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับมันมาแล้วนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไปได้หรือเปล่านะครับนะครับ ไปได้หรือเปล่าอ๋อโอเค ไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการทุบลงมานะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมโอ้โหนะครับตอนนี้บวกกันเยอะแยะมากมายนะครับผมชัดเจนจริงๆเลยนะครับผมเหรียญ Elon นะครับไม่รู้ Elon ไหนนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับแนวต้านจุดสูงสุดประวัติศาสตร์ของเหรียญตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ที่สองศูนย์สามร้อยนะครับสองศูนย์สามพันนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสามารถไปต่อได้อีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเมื่อตะกี้เลยนะครับผมสดๆซิงๆนะครับผมสดๆซิงๆเลยนะครับเพื่อนๆแนวรับจะวนกลับมาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับถ้าลงมาไม่ถึงนะครับก็จะดีดขึ้นต่อนะครับเพื่อนๆจะลงมาเป็นแบบนี้นะครับเส้นนี้นะครับผมถ้าหลุดก็อยู่โซนนี้นะครับแต่ก็จะยักตัวขึ้นกลับไปเป็นแบบนี้ ลุ้นกันต่อเลยนะครับผมสุดยอดมากครับเพื่อนๆรีบดูนะครับรีบดูนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าจะมีการกล่าว ว่าจะเข้า Binance อะไรหรือเปล่าถ้าเกิดเพื่อนๆทราบก็บอกผมด้วยนะครับแต่เดี๋ยวจะขึ้นต่อนะครับผมเมื่อลงมาถึงไก่ปลาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแท่งสีเขียวดึงขึ้นกลับนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับชัดเจนไปเลยนะครับนี่คือเหรียญ อ่า Elon นะครับไม่รู้ว่า Elon ไหนนะครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับ นะครับยึกยึกยักยักนะครับผมสุดยอดมากครับโอ้โหนะครับเมื่อกี้ทุบไปลากไปนะครับผมหลักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆนะครับมาดูกันนะครับแท่งนี้จะเป็นสีเขียวได้หรือไม่นะครับมาดูกันว่าเป็นแท่งสีเขียวได้หรือไม่นะครับตามผมคาดการณ์นะครับมันต้องพลิกขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยชัดเจนสองแปดนะครับเหรียญนะครับเหรียญ Elon นะครับผมโอ้โหนะครับโอ้โห ลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับดึงขึ้นไปนะครับดึงขึ้นไปนะครับผมนี่คือเหรียญ Elon เอานะครับก็มาฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมไม่มีอะไรจะเสียนะครับเพราะว่าเรากำไรทุกราคาซื้อตัวไหนมันก็วิ่งนะครับส่วน Star มันก็วิ่งนะครับผมส่วนตัวอื่นค่อยว่ากันนะครับผมนะครับส่วนชิบะเราก็กำไรอยู่แล้วนะครับก็รอก่อนนะครับผมโอเค นะครับโอเคนะครับแนวรับที่สำคัญนะครับ สี่พัน ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้จะวันนี้จะเป็นแท่ง อ่าหนึ่งวันนะครับจะต้องเป็นแท่งสีเขียวนะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นกลับมาที่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ได้คืนนี้นะครับมาดูด้วยกันนะครับผมเหรียญ Elon นะครับจะไปอีกได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โหนะครับโอ้โหนะครับนะครับตอนนี้มีใครชอบมากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับมาบอกอยู่นะครับผมนะครับน่าจะกำไรมากกว่านะครับผมนะครับลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆก็สนุกสนานขำๆนะครับก็เมื่อกี้เห็นแวบๆไปนะครับผมน่าจะแตะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าร้อยกว่านี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็เห็นมันแปลกๆนะครับก็รีบทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆแค่นี้นะครับว่าเหรียญ Elon กับ Star ฝากไว้ในดวงใจส่วนตัวอื่นที่เขียวที่แดงของวันนี้นะครับแต่ของเราเป็นตัวเขียวนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ